นี่ไข่อองเซ็น
ว้าว
ใช้ได้ปะงนใช้ได้สวัสดีครับ ผมโอปป้าเนาะ ซาเชีย
ทุกคนวันนี้นะคะ อะไร
เฮ้ย นี่มันเริ่มใหญ่ขึ้น
เอ๊ะทุกคนวันนี้นะคะ เรากำลังจะไปสิ่งที่ดังมากๆในญี่ปุ่นนะคะ แล้วตอนนี้นะคะมันมาอยู่ที่ไทยแล้วค่ะ อืม
อ่ะ แล้วไง
แล้วไง
เอาก็แกพูดอย่างนั้นจะพูดต่อดิ
เฮ้ยมาช่องแก
ทำไมอะแกพูดจะพูดต่อให้หมดดิ ทุกคนครับวันนี้ผมพาทุกคนไปเปิดโลกใหม่แต่รู้ว่ามันเป็น
โลกของมาม่าค่ะทุกคน
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เออใช่
จริงๆก็อาจจะมีโลกของยำยำด้วยนะ โลกของนิชชินใช่ไหมคือโลกอะไรที่เขาจ่ายเราอ่ะ จะมีโลกนั้นเกิดขึ้นมาเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ใช่
เข้าได้ครับผมรออยู่ครับ ถึงเวลาแล้ว <laughs> ผมไปเห็นเห็นข่าวหนึ่งมานะที่แบบเป็นมินิมาร์ทช็อปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ใช่ทุกคนเราสามารถเลือกได้นะคะว่าแบบว่าในร้านนี่คือมีแบบเป็นร้อยๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหลายๆชนิดเลยและเรานะคะก็สามารถหยิบและเลือกมันได้เลยค่ะแล้วก็มาแบบ
ใช่
customize นะ
อย่าเพิ่งบอกเยอะให้เขาไปดูเอง
โอเค เฮ้ยไปไหนอะ
Transition
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
คืออะไรพี่
Transition ไงคัด
อ๋อ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ Good Noodle ค่ะทุกคนนี่นะคะมันเป็นวิธีกิน เลือกบะหมี่ก่อนเลือกท็อปปิ้งจ่ายเงินแล้วก็เลือก เลือกอะไรวะ
เลือกใส่น้ำร้อนฟรี
อ๋อ
ซื้อถ้วยต้มสิบบาทปรุงก็เสียตังค์เพิ่มเหรอ
ใช่ใส่เครื่องปรุงเพิ่มก็เสียตังค์นะคะ
เผื่อใครอยากได้แซ่บขึ้นนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยมี noodle แบบไหนบ้างนะคะ น่ากินอ่ะน่ากิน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 
อยากจะกินหมดเลยเหรอแกเงินกินทีละอันอันนี้มันของไทยนี่ นี่ของไทยนะเฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
เอ้ยเพิ่งเคยเห็น มีมีเพิ่งเคยเห็นแบบสีลุ้งๆอย่างเงี้ย
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
เคยกินแล้วเหรอ
ไม่เคยอันนี้อร่อยโอเคทุกคน
เฮ้ยทานทานดูดิยังไม่เคยเห็นแพ็กเกจนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้น่ากินว่ะ
น่ารักอ่ะเป็นลูกไก่แดง
เดี๋ยวเราขอเลือกก่อนครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราเลือกอะไรกัน
ตอนนี้นะคะเขาเลือกมาแล้วนะคะเขาเลือกมาเป็น spicy cheese ราเมงนะคะทุกคนกับอีกอันนึงที่เขาเลือกมาเนี่ยก็คือไม่รู้อะไรไม่รู้แต่ว่ามันดูเป็นก้อนๆเขาก็เลยเอามา
ส่วนผมเลือกเป็น จัดจามายอนะฮะแล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นแบบแนวกิมจิอ่ะ
แต่บางอันมันก็ไม่มีนะเว้ยที่มันอยู่ตรงเนี้ยบางอันมันมันเป็นแค่โชว์แต่มันไม่มีอันจริงอะ
เออเออใช่ใช่ใช่ เออนั่นน่ะดิ
บางอันอยากกินมากเลยทุกคนอย่างเช่นอันเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย อยากลองน้องอันเนี้ยกับอันเนี้ยอันเนี้ยก็เดี๋ยวเราเอาไปทำกันดีกว่า
เออ ไปทำกัน
อืม
ไปทำกัน ไปทำกัน
มือเป็นไรมันต้องสั่นขนาดนั้น
เราจะมากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะแต่ว่าผมว่าขนมมันก็น่าลองเนี่ยขั้นตอนต่อไปนะเขาบอกให้มาเลือกท็อปปิ้ง ก็คือตรงนี้
หยิบถุงมือก่อนเนอะท็อปปิ้งที่เขาให้นะคะก็จะมีนี่ค่ะเป็นไข่กุ้ง
อ๋อใส่ถุงมือก่อน เออ
ลูกชิ้นนะคะ
เออ
ชีส
อุ้ย
เห็ด
เอ้ย
อะไรไม่รู้อ่ะ
อ่าเยลลี่เหลืองลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้น ลูกชิ้นอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีพวกทะเลด้วยนะเนี่ย
พอท็อปปิ้งนะคะทุกคนมันจะอยู่ที่ราคาตั้งแต่สิบบาทถึงสามสิบบาทก็ลองเลือกดูนะคะ นี่ช่องใครเนี่ย
ช่องช่องชั้นดิ
ช่องใคร
มาแย่งพูดทำไมเนี่ยฮะ
ทุกคนดูสิ่งที่เราใส่มาดิ แล้วดูของทัช ของทัชคือแบบกินทั้งวันอ่ะ
หลังจากที่เราเลือกทุกอย่างครบนะทุกคนแล้วก็มาจ่ายตังค์ตรงนี้
เขาจะมีกรรไกรมาให้นะคะเราก็ตัดได้เลย คือ ต่อด้วยหอยเลยนะคะท็อปปิ้ง เออ ต้มหน่อย
ปกติแบบแบบแห้งต้องต้มเส้นก่อนใช่ไหมโอเค เฮ้ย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  อ๋อทุกคนดูดิดูมันเดือดดิ อ๋อนี่คือเหตุผลที่เขาต้องขายถ้วยเขานะเขาเนี่ยเป็นตัวแบบนำสื่อความร้อนให้ไอเนี่ย ผ่านดำๆข้างใต้เนี่ยมันจะแบบทำให้เครื่องเนี่ยมันร้อนเว้ย อืมอย่างนี้นี่เอง จำไว้นะว่าถ้าเกิดแบบแห้งเนี่ย มันต้องอย่าเพิ่งใส่ ซอสลงไปเข้าใจว่าทุกคน เข้าใจไหมนี่ก็มาสอนพวกมึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะรู้ว่าทำไม่เป็นใช่ไหมล่ะ นี่กูสอนเองมันมันเป็นเรื่องปกตินะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าผมโง่นะ ไม่ใช่ว่าผมโง่เลย ที่ผมต้ม แห้งเป็นเปียกอะไม่ใช่นะคือเราซื้อแบบเป็นถ้วยครับอะเราไม่จำเป็นต้องซื้อไอ้ถ้วยอันนั้นเขาเพิ่มนะคือใช้นี้ได้เลยแต่ต้องมากดน้ำร้อนตรงนี้ ได้เวลาใส่ <laughs> เอ้า เอากระเทียมเจียวไอ้นี่ยี่ห้อนี้หน้าว่ะ
น่ากิน
หน้า มึงชมแบบเนี้ยเดี๋ยวกูพูดไม่ดีเขาก็ไม่เข้าสปอนเซอร์กูกูไม่มีเงินมาจ่ายพวกมึงเข้าใจไหม นี่เป็นพวกแบบโคจูจังโคจูจัง โอ้ใช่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  ใช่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 เอออันนี้ก็เราเหมือนน้ำพริกตาแดงของประเทศไทยนะทุกคนถ้าใครไม่รู้อ๋อเหรอเอาคน
ใช่เหรอ นี่ทุกคนของเขานะคะ ข้างในมันจะเป็นเหมือนแบบว่า อ่า เต้าหู้ปลา ก็ใส่ผงเลย
ท็อปปิ้งท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
ว้าว
เออ ใส่ไข่เอาไว้ให้หมดกิมจิสิบบาทนะก็ได้เหมือน <laughs> เหมือนเศษกิมจิเลย
วันนี้นะคะ เราหมดค่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไป เก้าร้อย บาท
เราซื้อมาสี่อันเก้าร้อยบาทตกอันละประมาณสองร้อยกว่าบาทโอ้โห
กินข้าวจานหนึ่งดีๆได้เลยอ่ะทุกคน
กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองร้อยกว่าบาท เปลี่ยนร้านไหม
ไม่ทันแล้วทัด
เฮ้ยไข่ฉันเอาไข่ฉันมา ไข่ฉัน
แกก็มีอยู่แล้วนี่
จะจะจะจับจะจับจะดูไหม
ทำไมตากล้อง
ฮะ
เฮ้ย
ไม่เคยเห็นแล้วเหรอ นี่ไข่อองเซน
ว้าว
นี่ทุกคนต้องเจาะไข่ด้วยดู เอ้ยเยิ้มเยิ้ม กิมจิหน่อยกิมจิ อือหือ อือหือ
ดีขนาดนั้นเหรอ
อืมเส้นมันแบบสดใหม่แล้วหนึบมาก
เจ็บ
ยี่ห้อเนี้ยเป็นรสซอสกิมจิอยู่แล้วเว้ยพอเราตำกิมจิปุ๊บแม่งโคตรเหมือน อันนี้สุดยอดจริงๆลองนะครับมีความหอมกับกระเทียมเจียวด้วย
อืมมันเป็นชีสที่แบบมีความแซ่บๆอ่ะแล้วคือเส้นนุ่มเด้งมากๆเลยนะคะคือดีมาก
ยังไม่ลองลูกชิ้นมาเลยดีเปล่าวะ อืม
อื
ลูกชิ้นปลาชีส
นี่เป็นการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่
อืม
ฟินที่สุด
ใช้ได้ป่ะงนใช้ได้ เฮ้ยอันนี้แนะนำนะเนี่ยอันนี้อร่อยจริงๆนะเนี่ย ยี่ห้อเนี่ยมันมีกระเทียมเจียวด้วยอ่ะ มันหอมมากเว้ย หมดละกิมจิทั้งซองของกูเนี่ยอยู่ในคำเมื่อกี้
อืม ของทัดดี
เดี๋ยวผมจะลอง จะจำมายอนแบบเปียกของผมนะฮะทุกคนเนี่ย ซึ่งดูจากรูปร่าง <laughs> มันไม่ไม่ใช่จะจำมายอนแล้วล่ะ คือเส้นอ่ะจืดไม่เข้มข้นจริงแต่ว่าตัวเส้นมันอ่ะมันหนึบจริงๆว่าทุกคนมันแบบไม่เหมือนเราต้มที่บ้านนะ ทำไมมันดูแบบ เด็กน้อย
อืม
มันมีคือเรื่องเด็กน้อยจังวะ
เพราะหน้ามันดูเด็กน้อยอ่ะ
จืดๆเหรอ
อืม
คือสำหรับผมนะผมมองว่ามันคือการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่อนข้างสด
ใช่
โดยที่ไม่ต้องกินที่บ้านถ้าเกิดเป็นร้านทั่วไปที่เราเห็นตอนเนี้ยมันจะเป็นแบบว่ากาน้ำใช่ป่ะหรือไม่ก็ไมโครเวฟซึ่งเส้นมันอ่ะจะแบบไม่เหมือนกับต้มสดๆอย่างนี้นะผมว่าจุดขายของนะคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแทบทุกยี่ห้อ
ใช่
ใช่ป่ะมีเยอะแต่ข้อเสียที่ผมพบนะตรงตู้ที่มันมีโชว์เยอะมันเป็นแค่ mock up ของจริงมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นของจริงมีแค่แบบสองสามล็อกเฮ้ยสี่ล็อกที่เราเห็นเองใช่ป่ะ
อืม ในอย่างนะคะที่เขารู้สึกก็คือตรงที่เราไปรอต่อแถว ต้มน้ำอะค่ะทุกคนเขารู้สึกว่ามันใกล้กันเกินไปนะคะมันควรจะเว้นระยะห่างกว่านี้
อืม มันใกล้ไปอืมใช่ใช่ ใช่ใช่แต่ที่เหลือโอเคนะท็อปปิ้งอะไรดีก็โอเคอะเลือกได้ก็ยังดี
อืม ถ้าคนที่หลงรักใน noodle นะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ต้องมาลองนะทุกคนเพราะว่ามันเป็น
อืม
feeling ที่แบบเราไม่ต้องไปหาเครื่องปรุงอะไรมากมาย
อืมใช่ใช่
อุ๊ยเลย
คือจริงๆแล้วอ่ะร้านมินิมาร์ทสำหรับอ่า noodle อย่างเงี้ยมัน
มันมีอยู่แล้วนะคะที่ญี่ปุ่นแต่ว่าอันนี้ก็เป็นที่แรกในไทยเลยค่ะทุกคนก็ต้องมาลองกันนะคะ
ใช่ใช่ อืม อืม
อืม
เนี่ยคนไหนๆก็ไหนๆละ เราจะมาดูกันว่าขนมร้านบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเงี้ย มันจะฟินไหมนี่นี่เป็นของจากญี่ปุ่นปะวะ ทำไมเล็กจัง อืม อืม อืม
ฉันเล่นอันนี้ไปแล้ว
เป็นไง
เพราะมันอันนี้อร่อยเพราะว่ามันมีไส้ชีส
นี่นี่นี่ใส่นมใส่นม อืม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 นี่หน่อยขออนุญาตทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ผมนี้กดกระดิ่งหูด้วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดไลค์วันนี้ไปละแล้วเจอกัน C A เมีย ออร่าของฉันมันแย่ง ออร่าของฉันมันแทง